เชิญจ้า
เอ่อ คนที่เป็นเป็นไอเม็ดเลือดขาวเยอะอะค่ะ
ครับ
ไม่ทราบว่าเอาตัวไหนใส่เข้าไปได้คะ
คนที่เป็นมีเลือดขาวเยอะแสดงว่าพวกนี้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบการติดเชื้อในร่างกายหรือว่ามีโอกาสที่จะกลายเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว อะไรที่เกี่ยวกับเม็ดเลือดขาวเกี่ยวกับภูมิต้านทานให้นึกถึงตัว สิบหก โพลีแคน ไปกระตุ้นภูมิต้านทานได้เลยเป็นหนึ่งตัว นอกนั้นจะจัดตัวไหนก็ได้นะครับในชุดของตัวโพลีทินเพราะว่าขอให้มันมีตัวละอองเกสรดอกไม้ที่มันเหมือนกับการไปกระตุ้นสเต็มเซลล์ของเราเนี่ยมันจะใช้ได้หมดกับทุกตัวนะครับแต่ถ้าเอาตรงๆก็คือตัวโพลีแคนนะครับ
ขออีกอีกหนึ่งคำถามค่ะ
ครับ
เอ่อคนที่เป็นมะเร็งแล้วก็ไปตรวจเลือดแล้วไม่
คนคนอื่นจะได้ฟังด้วย
คนที่เป็นมะเร็งนะคะ แล้วก็ปรากฏว่าไปตรวจหมอมาแล้ว ปรากฏว่าเอ่อหายแล้วอะค่ะ
ครับ
แล้วก็เขาอยากทาน ไอผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยค่ะ ไม่ทราบว่าจัดตัวไหนให้ได้บ้างคะ
ใช้ควบคุม
ถ้าคนที่เป็นมะเร็งแล้วหายแล้วทานตัวไหนพวกนี้ง่ายกินตัวไหนก็ได้ถ้าเป็นผมผมจะถามก่อนว่าต้องการกินเพื่ออะไร สมมติเขาอ่อนแรงถูกไหมครับไม่ค่อยแข็งแรงผมอาจจะให้โพลีแคปอย่างเงี้ยครับถ้าบอกว่ากินพอดีรักษามะเร็งมาแล้วผิวพรรณไม่ค่อยสวยดูหมองคล้ำ
ทยอย
ผมจะเสริมคอลลามิกกับเบลซ่าอย่างเงี้ยครับงั้นกินได้ทุกตัวเลยถ้าคนที่เป็นมะเร็งแล้วหายแล้วนี่ง่ายจัดตามความพอใจได้เลยนะครับไม่ไม่มีข้อห้ามเลยได้หมดนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญครับ
ครับขออนุญาตครับออกตรงเลย
ครับ
เส้นเลือดหัวใจตีบสองตันหนึ่ง
ครับ ครับ
ครับ เส้นเลือดหัวใจตันนะสอง
หัวใจตีบสอง
อ่าตันหนึ่ง
ครับ
ถามว่าจะจัดตัวไหนดีครับ
ครับผมเส้นเลือดหัวใจตีบสองเส้นตันหนึ่งเส้นจากตัวไหนดีหนึ่งเกี่ยวกับเส้นเลือดผมจะให้แน่ๆคือเบอร์สิบเจ็ด โพลีเทน ผมจะให้เบอร์นะครับหกก็คือสีชมพูโพลีทอมสองตัวนี้เป็นตัวหลักที่ผมให้แน่ๆถ้ามีความสามารถในกินมากกว่านี้ผมจะเสริมตัวคอลามิกที่ผมบอกแล้วว่าเกี่ยวกับผมผิวข้อเส้นเลือดสามตัวนี้จะเป็นตัวหลักตอนนี้ที่เหลือ กินตามฐานะนะครับถ้าฐานะเยอะนะครับจะกินสี่ตัวห้าตัวหกตัวได้เลยแต่ถ้ากินน้อยที่สุดเอาสองตัวคือสีชมพูกับตัวโพลีเทนแต่ถ้ากินได้เสริมแค่ตัวนึงเสริมคอลามิกเอาสามตัวนี้นะครับโอเค ครับ เป็นอะไรนะครับ กระดูกครับเพื่อน ครับผม ปวดไหม ครับเป็นมากี่ปีแล้วครับ เจ็ดปีโอเคตอนนี้รักษาอยู่ไหมกินยาแผนปัจจุบันอะไรอยู่ไหม จะให้ผ่าแล้วใช่ไหมฮะ ยังปวดอยู่นะโอเคครับ เป็นกระดูกทับเส้นนะครับตรงที่หลังแล้วก็ยังปวดอยู่มีอาการชาอยู่ต้องเรียนนี้ก่อนว่ากระดูกทับเส้นเนี่ยไม่ใช่ง่าย ก่อนจะถึงตอบโรคเนี่ย พูดมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยคนฟังฟังไปอาจจะรู้สึกว่าโพลิตินเหมือนยาวิเศษนะ ผมต้องเรียนก่อนว่ามันไม่ใช่ยาวิเศษนะครับโพลิตินคืออาหารเสริม วันนี้สมมติเรามีสิบนิ้ว แล้วนิ้วเราขาดไปหนึ่งนิ้ว กินโพลิตินให้นิ้วงอกได้ไหม ไม่ได้ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อน อะไรที่เสียไปแล้วอะไรที่ตายไปแล้วฟื้นไม่ได้ โรคบางโรคถ้ารักษาคู่กับการรักษาแผนปัจจุบันได้ผมจะให้รักษาคู่กันผมจะไม่ทิ้ง หมอนรองกระดูกทับเส้นเป็นโรคหนึ่งที่รักษายากมากแต่ไม่ใช่รักษาไม่ได้ถ้าเมื่อกี้ฟังคุณแม่สมศรีขึ้นมาพูดแม่ก็พูดเลยว่าเป็นโรคนี้มาเป็นสิบปีได้ สิบกว่าปีรักษามาตลอดไม่หายกินโพลิตินไปเยอะมากผมเคยถามแม่เขาว่าแม่หายได้ไงแม่ก็พูดตรงๆว่าหายยังไงก็ไม่รู้หายแบบไม่รู้ตัวแต่อาศัยการกินแบบมีวินัยกินต่อเนื่อง ปัญหาหนึ่งของตัวโพลิตินก็คือว่าถ้าโรคเรื้อรังและเป็นหนักคนไข้มักไม่ยอมกินต่อเนื่องแล้วมันเลยทำให้ผลมันเลยไม่ดี ฉะนั้นถ้าเราเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นแล้วเรามั่นใจว่าเราไม่อยากผ่าแน่ๆเราต้องกินต่อเนื่องอย่างน้อย สามถึงหก เดือนขึ้นไป สมมุติก่อนเป็นเบาหวานเนี่ยเรามักจะเป็นเบาหวานมาเป็นสิบปีถูกไหมครับกว่าจะแสดงอาการ เรามักจะใจร้อนกินโพลิตินปุ๊บแล้วอยากจะหายพรุ่งนี้เลยถูกไหมครับ ไม่ต้องใจร้อนเป็นเบาหวานมาหนึ่งปีอีกสักหกเดือนหรือหนึ่งปีหายทันไหมทัน นะครับเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นมาหลายปีไม่ต้องใจร้อนใช้เวลาสักสามเดือนหกเดือนค่อยหายก็ทันแต่มันจะต้องอดทน ตัวที่เน้นเกี่ยวกับเรื่องหมอนรองกระดูกทับเส้นหนึ่งมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบประสาทต้องกินตัวมิกพอเลนบวกกับตัวโพลีเทนสองตัวนี้ที่ผมมักจะชอบให้ พวกนี้มีอาการปวด ผมมักจะให้ตัวที่เป็นลดอาการปวดก็คือตัวโพลีแทบกับตัวอีกเขียวหนึ่งก็คือวีการ์ด สี่ตัวนี้จะเป็นตัวหลักๆที่ให้ ถ้าเสริมอีกตัวหนึ่งจะเสริมด้วยเบอร์หนึ่ง หรือเบอร์แปดอีกหนึ่งตัวเป็นห้าตัวอย่างน้อยห้าตัวนี้กินต่อเนื่องนะครับแล้วค่อยๆดูอาการว่าอาการมันตอบสนองยังไงถ้ากายภาพบำบัดได้ไปทำกายภาพบำบัดช่วยด้วยนะครับแล้วก็ดูอาการนะครับ
ด้วยด้วยข้อจำกัดของเวลานะครับ ขออีกสักหนึ่งคำถาม แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนใครที่มีคำถามฝากด้านล่าง ด้านล่าง ด้านล่างได้คือคุณหมอยังไม่กลับไม่เป็นไรนะครับแต่คือเวลาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ โอเคครับคำถามสุดท้ายใครเอ่ยอาจารย์ครับ
ถามต่อเนื่องนะครับ อ่า
ประสาทแบบไหน โรคซึมเศร้า ถ้าเป็นโรคเกี่ยวกับซึมเศร้านะครับ จะใช้ตัวไหนดี การที่เป็นโรคเกี่ยวกับโรคซึมเศร้ามันเกี่ยวกับสมองแน่ๆถูกไหมครับ ฉะนั้นหนึ่งให้มิคพอเลน สองให้โพลีเทน เพราะโพลีเทนเหมือนที่บอกว่ามันช่วยสมองหัวใจแน่ๆ ฉะนั้นสองตัวเนี้ยผมจะให้ แต่พวกเนี้ยมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องเขาเรียกว่าสารสื่อประสาทหรือฮอร์โมนในสมองเนี่ยมัน ต่ำ ตัวที่ปรับเรื่องสารสื่อฮอร์โมนได้ดีก็คือตัว Royal Vita ฉะนั้นใช้อย่างน้อยสามตัวเป็นตัวหลักที่จะช่วยเรื่องของโรคซึมเศร้า แต่ความลับของโรคซึมเศร้าอีกอันหนึ่งก็คือว่า ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมการกินอาหาร ต้องงดแป้งและน้ำตาลสุดโต่งเลย แล้วถ้ากินเนื้อสัตว์อยู่ให้กินเนื้อสัตว์ติดมันเพิ่มขึ้น ถ้าไม่กินเนื้อสัตว์ให้ไปหาน้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันปลา น้ำมันมะกอกกินให้เยอะขึ้น ร่างกายจะเปลี่ยนจากการใช้แป้งและน้ำตาลมาเป็นอาหารสมอง มาใช้ไขมันมาเป็นอาหารสมองแทน ไม่เกินสิบอาทิตย์ คือประมาณสองเดือนครึ่ง อาการจะดีขึ้นชัดเจนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ